อ่านี่เป็นหมายจับศาลอาญานะครับนะลงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนะ อ่ากองกำกับการสร้างกองกำกับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะอ่า อ่าโดยนายณัฐซึ่งต้อง กล่าวหาการกระทำความผิดฐานรวม กันฉ้อโกงประชาชนรวมกัน <coughs> โดยทุจริตหรือ โดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่า จะเกิดความเสียหายแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง และหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝากของตนโดยมิได้มีเจตนาเพื่อใช้เพื่อตนหรือเพื่อกิจการที่ตนเกี่ยวข้องโดยประการที่รู้หรือควรจะรู้ ว่าจะนำไปใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือความผิดอาญาอื่นใดนะครับนะอ่า
ตามศาลอาญาครับที่หนึ่งแปด หนึ่งหกนะครับทับสองห้าหกเจ็ดลงวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ พนักงานสอบสวนกองบังคับการสามกองบังคับ การปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับ นาย ข้อหานะครับมีหมายจับนะครับร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ บุคคลใดบุคคลหนึ่งเปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือ บัญชีอิเล็กทรอนิกส์ของตนโดยมิ ได้มีเจตนาเพื่อใช้เพื่อตนหรือเพื่อกิจการที่ตนเกี่ยวข้องหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้หรือยินยอม ใช้หมายเลขโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ของตนโดยประการ ที่รู้หรือควรจะรู้ว่านำไปใช้ในการกระทำความผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือความผิดอาญาอื่นใด สมคบตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อทำเพื่อกระทำความผิดร้ายแรง อันเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติมีส่วนร่วม กระทำการใดๆไม่ว่าจะโดยตรงหรือทางอ้อมในกิจกรรมหรือการดำเนินการขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติโดยรู้ถึงวัตถุประสงค์และ การดำเนินกิจกรรมหรือ โดยรู้ถึงเจตนาที่จะกระทำความผิดร้ายแรงขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติดังกล่าวอันความผิดฐาน มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติครับ ครับ นี่ท่านออกของท่านอาญานะ